ก็มีความภูมิใจที่ว่า เอ่อได้ปลูกทุเรียนออกลูกในน้ำรอเวลามา
ซึ่งรอเวลามา กี่ปี
เจ็ดปี
เจ็ดปี
พร้อมกล้องพร้อมยัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับ ก่อนที่จะตัดคุณลุงจะพูดอะไรสักหน่อยไหมครับ มีความภูมิใจ
ผมก็มีความภูมิใจที่ว่า เอ่อได้ปลูกทุเรียนออกลูกในน้ำ บนบนที่ปลูกในน้ำ
ซึ่งรอเวลามา
รอเวลามา
กี่ปี
เจ็ดปี
เจ็ดปี วันนี้มีความสุขใจมากที่สุด
ครับภูมิใจมากครับ
อ่าโอเคตัดเลยครับ
ช้าๆเลยครับลุง ช้าๆนะครับคุณลุง พิธีสำคัญครับ
ทองพระภูมิ ซึ่งเป็น ทุเรียนถิ่นบ่งชี้ภูมิศาสตร์ของจังหวัดกาญจนบุรีครับ ทุเรียน จี ไอ ทุเรียนทองผาภูมิ ซึ่งเป็นทุเรียน อยู่ในแพในน้ำ ซึ่งเป็นลูกที่สอง ครับ นี่มา ที่แพห้วยมาลัย ซึ่งอยู่ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิ ตามมาดูทุเรียน หนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่สามารถอยู่ได้บนแพ ซึ่งเป็นแพลูกบวบไม้ไผ่ มีการเจริญเติบโตดีให้ผลผลิตด้วยครับ ซึ่งก็ได้มาดูความอุดมสมบูรณ์ของต้น นะครับ แล้วมาชมผลผลิต ก็ทำให้มีข้อมูลได้ทราบว่าที่เขาอยู่ได้ เพราะว่าเขามีดิน ยึดเกาะในการเติบโต พื้นที่ของดินทั้งหมดประมาณสามคูณ สามเมตรยี่สิบ ความสมบูรณ์ของต้นตอนนี้ถ้าเขาไม่ได้ตัดยอดนะ ก็น่าจะสูงกว่าสองเมตรห้าสิบแล้ว แต่ปัจจุบันนี้ก็ตัดยอด จะเหลืออยู่ประมาณสองเมตรสี่สิบ ความ สมบูรณ์ของใบของต้นนะครับ พร้อมที่จะ มีลูกต่อในรุ่นต่อไปเนี่ยปีนี้ติดลูกสามลูกด้วยกัน ปีต่อไปคาดว่าน่าจะมากกว่านี้เนื่องจากว่ามี การแตกยอดเล็กๆนะครับ ตาอ่อน ที่ขึ้นมาในซึ่งเป็นแหล่งที่สะสมอาหารในปีหน้านะครับมีถ้าคุณลุงเอาไว้ยอดเหล่านี้นะใต้ท้องแขนอะไรเนี่ย ก็จะทำให้ผลผลิตมากขึ้น
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ทุกช่องทางนะครับ